รู้จักวัดมหาบุศย์จากเพื่อนค่ะ เพื่อนครั้งแรกที่มาวัดมหาบุศย์ก็คือเพื่อนพามา มาทำบุญ มาไม่บ่อยค่ะ มาประมาณเดือนสองเดือนครั้งประมาณเนี้ยค่ะ จริงๆเราไม่ได้สัตแบบเชื่อเชื่อเชื่อลึกซึ้งอะค่ะ ก็คือเชื่อว่าท่านมีจริง ส่วนมากจะมาปล่อยปลาค่ะ ปล่อยปลาแล้วก็ถวายสังฆทาน
รู้จักเอ่อจากทีวีครับวัดมหาบุศย์ครับที่ผมดูอยู่อะไรเงี้ยครับแล้วก็เห็นพวกดาราหรืออะไรเขาศรัทธาอะไรเงี้ยครับก็เลยมีโอกาสได้มาไหว้ท่านมากราบท่านอะไรเงี้ยครับสักการะท่านเชื่อว่าเอ่อท่านให้เอ่อโชคให้ลาภหรือว่าดลบันดาลให้เราแบบเอ่อที่เราขอไว้อะไรเงี้ยครับผมได้ดังใจคิดอะไรเงี้ยครับ
รู้จักย่านาคมานานเนาะดูทีวีด้วยมีหนังด้วยก็ศรัทธาท่านอยู่ค่ะอ๋อไม่เคยบนนะคะแต่เคยแบบบางทีมาล้วงไหแล้วถูกเงี้ยก็ใช่ค่ะบ่อยนะคะแล้วเพื่อนส่วนมากก็จะก็จะถูกกันคราวที่แล้วพี่เขาก็ได้สองห้าแต่ซื้อไม่ได้ค่ะรู้จักไหมวัดย่านาค
ใช่
知ってるですかこのこのお寺は
เออใช่ใช่อ่ารู้อืม
รู้มาบ่อยไหมよく来るか
ไม่ค่อยนะอืมあまり来ない
มาไม่ค่อยไม่บ่อยนะคะสองเดือนครั้งอะไรประมาณเนี้ยค่ะอ๋ออันนี้ว่า信じられるか
อืม ใช่
เออก็มาเชื่อนะคะ <chuckles> เพราะมาบางทีเขาก็จะถูกหวยได้บ่อยๆอะค่ะ